5 สิ่งที่คนสำเร็จแตกต่างจากคนล้มเหลว สิ่งแรกเป็นเรื่องความคิดความฝันและเป้าหมาย คนสำเร็จเนี่ยจะคิดใหญ่ แต่คนล้มเหลวจะคิดเล็ก คนสำเร็จจะฝันใหญ่นะและฝันแบบได้อารมณ์ความรู้สึกแต่คนล้มเหลวจะฝันเล็กๆ และที่สำคัญคือคนสำเร็จจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีกำหนดเวลาว่าเมื่อไหร่จะต้องถึงสถานีที่เป็นตัววัดความสำเร็จในแต่ละระดับ นี่คือความต่างที่เป็นจุดเริ่มต้นละ นั่นหมายถึงว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตทุกคนเนี่ยความต่างมันเริ่มที่ความคิดก่อน ถ้าเราเป็นคนที่ไม่กล้าคิดไปไกลกว่าชีวิตที่เป็นอยู่ปัจจุบัน เราก็จะคิดเล็กๆ แล้วก็ย่ำอยู่กับที่คนสำเร็จจะกล้าคิดคิดคิดจนเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรานำพาตัวเองไปสู่จุดที่เราต้องการ ความต่างข้อที่ 2 เป็นเรื่องความเชื่อ คนสำเร็จจะเชื่อในเรื่องความเป็นไปได้ใหม่ๆ เชื่อในเรื่องฉันทำได้ เชื่อในเรื่องความคู่ควร เฮ้ยมันมีสิ่งที่เป็นไปได้มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็เชื่อว่าตัวเองทำได้ พร้อมกับเชื่อว่าเราคู่ควรด้วย แต่คนล้มเหลวเนี่ยจะเชื่อในข้อจำกัดทำเรื่องนั้นก็ไม่ได้ เรื่องนี้ก็ไม่ได้ ติดขัดไปหมด และที่สำคัญก็คือ เชื่อว่าเราไม่คู่ควรกับการมีชีวิตที่ดีเลย จุดเริ่มต้นที่ต่างกันเรื่องความเชื่อเนี่ยมันทำให้องศาการเดินของชีวิตมันเบี่ยงเบนไปคนละจุดหมายเลย เพราะว่าความเชื่อมันสำคัญที่ความเชื่อมีผลต่อการทำหรือไม่ทำของคนแต่ละคน ความเชื่อมีผลต่อพฤติกรรม คนสำเร็จเชื่อว่าเขาทำได้ ตั้งเป้าใหญ่ฝันใหญ่และเชื่อว่าเขาทำได้ ความเชื่อว่าเขาทำได้ เขาคู่ควรเนี่ยก็มีผลต่อพฤติกรรมการทำที่ต่อเนื่อง การเรียนรู้ที่ต่อเนื่อง การอัปเกรดที่ต่อเนื่อง แต่ว่าคนล้มเหลวเชื่อว่าเอ้ยเป็นเรื่องฝันไปเป็นไปไม่ได้หรอก ก็มีผลต่อพฤติกรรมก็คือพฤติกรรมยอมแพ้อยู่ใน comfort zone ไม่ทำอะไรไม่เรียนรู้อะไร ขออยู่ตรงนี้แบบสบายๆแบบชั่วคราว แต่ว่าลำบากชั่วโคตรไปก่อน นี่คือคนล้มเหลวจะคิดแบบนี้ ความต่างข้อที่ 3 คนสำเร็จจะค้นพบตัวเอง แต่คนล้มเหลวยังคงงงตัวเองอยู่ <laughs> นั่นหมายถึงว่าเรารู้ชัดเจนว่าตัวเองเหมาะกับเส้นทางไหน คนสำเร็จจะลองถูกลองผิดตั้งแต่อายุ 20 ถึง 30 10 ปีเนี้ยก็จะเจอตัวเองแล้ว แต่ถ้าใคร 30 แล้วยังไม่เจอก็อย่าท้อแท้ค้นหาให้เจอค้นหาต่อไป เมื่อค้นพบเส้นทางแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรที่เข้าสู่จุดที่ไหลลื่นได้ หมายถึงว่าทำแล้วมันก็ได้ผลทำแล้วมันก็มีความสุขมีความตื่นเต้น เพราะมันเป็นเส้นทางของเราคือมาจากการค้นพบตัวเอง ความต่างข้อที่ 4 คนสำเร็จเนี่ยจะทำงานหนักอย่างชาญฉลาด และมีพลังแห่งการยืนหยัด แต่ว่าคนล้มเหลวเนี่ยก็บางทีทำงานหนักนะ แต่ว่าทำแล้วเนี่ยมันไปทำสิ่งที่ไม่ได้เพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง มันก็เลยไม่ได้ทำให้เราได้มูลค่ากลับมาที่คู่ควรกับความหนักที่เราใส่เข้าไป นอกจากนั้นเวลาคนสำเร็จทำงานหนักสิ่งที่ได้ก็คือ เขาจะพิสูจน์ให้สุดทางในแนวคิดวิธีการที่เลือกมาก่อน คนสำเร็จจะวิเคราะห์เพื่อปรับจูนบางสิ่งบางอย่าง แล้วกลับไป ลงมือทำแบบเข้มข้นอีกจนแบบรู้ผลจะแจ้งไปเลยว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลและเรียนรู้จากมัน จากนั้นเขาจะมีพลังแห่งการยืนหยัดยืนหยัดจากการที่เขาเป็นคนคิดใหญ่ มีฝันมีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีความหมายที่บอกตัวเองว่าทำไมเราต้องประสบความสำเร็จ พลังแห่งการยืนหยัดทำให้เราแก้ปัญหายากๆได้มากขึ้น คนสำเร็จสำเร็จมาจากการแก้ปัญหายากๆได้มากขึ้น ไม่ใช่การไม่เจอปัญหานะมันต่างตรงนี้ แต่คนล้มเหลวเนี่ยเน้นที่ไม่ต้องเจอปัญหาอะไรเยอะ ขออยู่สบายๆพอเจอปัญหาหนักหน่อยโอ้ยอมดีกว่า ยอมง่ายขาดพลังแห่งการยืนหยัดผลลัพธ์จึงแตกต่างจากคนสำเร็จความต่างข้อที่ 5 คนสำเร็จกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แต่คนล้มเหลวเนี่ยขอเป็นขวัญใจคนเดิม นั่นหมายถึงว่าในโลกนี้เนี่ยมันไม่มีสิ่งไหนที่จีรังยั่งยืน มันมีการผันแปรของเทคโนโลยีเศรษฐกิจพฤติกรรมผู้บริโภคผู้แข่งขันในตลาด มันเต็มไปหมดเลยที่จะนำพามาซึ่งการเปลี่ยนแปลง คนสำเร็จจึงต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง ตั้งแต่ความคิดความอ่านความรู้ความสามารถอุปนิสัยค่านิยมของตัวเรา รวมถึงการปฏิสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับผู้อื่น การทำงานร่วมกันเป็นทีมกับผู้อื่นเนี่ยการเรียนรู้ใช้เทคโนโลยีต่างๆ ให้เป็นประโยชน์สอดคล้องกับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป คนสำเร็จพร้อมที่จะเรียนรู้และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง แต่คนล้มเหลวขอเกาะทุกสิ่งไว้ที่เดิม <laughs> โดยไม่มั่นใจไม่เชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อเอาชนะการเปลี่ยนของโลกภายนอกได้ นี่คือความต่างที่ยิ่งใหญ่มากๆ